วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาการคันๆในน้องหมาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอทิพย์ Dog Fit Firm ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคันๆในสุนัขกันนะคะ ถ้าเกิดว่านานๆคันทีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คันถี่มากนะคะ จนถึงขั้นแกะกัดแทะเลียตัวเองนะคะ ถึงขั้นเอาตัวนะคะ ไปถูกับกำแพงนะคะ ไปถูกับพื้นนะคะ คันตลอดไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ คันจนไม่สามารถจะทำกิจกรรมอะไรได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเป็นสัญญาณแล้วนะคะ ว่าสุนัขนะคะ มีปัญหาที่ผิวหนังแล้วนะคะ ก็จะต้องหาสาเหตุแล้วก็รีบทำการแก้ไขแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาเหตุแรกที่พบบ่อยนะคะ ก็คือเกิดมาจากปรสิตภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็บหมัดนะคะ หรือว่าตัวไรขี้เรื้อนนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่สุนัขโดนเห็บกัดนะคะ บริเวณตุ่มที่โดนเห็บกัดนะคะ ก็อาจจะกระตุ้นทำให้สุนัขเกิดการคันเป็นตุ่มแดงขึ้นมาได้นะคะ หรือถ้าเป็นกรณีของการโดนหมัดกัดนะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะแพ้น้ำลายหมัดนะคะทำให้เกิดอาการคันคะเยอนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกลางหลังจนถึงบริเวณสะโพกนะคะ ก็อาจจะเกาจนขนหลุดร่วงไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นกรณีของไรขี้เรื้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไรขี้เรื้อนเปียก หรือว่าไรขี้เรื้อนแห้งนะคะ ก็จะทำให้มีลักษณะรอยโรคที่ผิวหนังทำให้ขนหลุดร่วงนะคะ แล้วก็เป็นแผลเป็นผื่นแดงขึ้นมาค่ะ ซึ่งลักษณะพวกนี้ค่ะ การวินิจฉัยนะคะ จะต้องทำการขูดผิวหนังไปตรวจนะคะ แล้วก็ส่องกล้องดูค่ะ ไม่สามารถวินิจฉัยอย่างชัดเจนได้โดยแค่อาศัยการดูจากตาเปล่านะคะ ดังนั้นก็แนะนำนะคะ พาไปหาสัตวแพทย์นะคะ ให้ตรวจประเมินอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนสาเหตุถัดมานะคะ ก็เกิดจากโรคภูมิแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้จากสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าแพ้จากอาหารค่ะ แพ้จากสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เช่นแพ้จากไรฝุ่นนะคะ หรือว่าแพ้ละอองเกสรดอกไม้ค่ะ เหล่านี้ก็จะกระตุ้นนะคะทำให้สุนัขนะคะ เกิดอาการผื่นแดง เกิดอาการคันนะคะ โดยเฉพาะบริเวณรอบหน้านะคะ ริมฝีปากใต้คางนะคะ ก็ทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นลักษณะการแพ้นะคะ จากอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของสารเสริมในอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสารกันบูดนะคะ เขาก็จะแสดงอาการแพ้ออกมาผ่านทางผิวหนังทำให้เกิดอาการคันนะคะ โดยเฉพาะบริเวณรอบๆใบหน้ารอบๆดวงตานั่นเองค่ะอีกกรณีหนึ่งที่พบได้นะคะ ก็คือแพ้จากการสัมผัสนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่โดยประสบการณ์ที่หมอพบนะคะ ก็มักจะเป็นน้ำยาถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าบางบ้านนะคะ ที่อาจจะเปิดเป็นอู่ซ่อมรถหรือเป็นโรงงานพวกนี้ค่ะ พวกสารเคมีที่ตกค้างอยู่บริเวณพื้นนะคะ เวลาสุนัขเขาไปนอนทับเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาเกิดการแพ้ขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งลักษณะการสังเกตง่ายๆนะคะสำหรับการแพ้จากการสัมผัสก็คือบริเวณที่เขาคันนะคะจะเป็นบริเวณใต้ท้องนะคะแล้วก็บริเวณอุ้งเท้าค่ะซึ่งเป็นส่วนที่เวลาเขานอนเนี่ยลำตัวส่วนล่างส่วนใต้ท้องเขาก็จะสัมผัสกับพื้นใช่ไหมคะเลยเรียกว่าการแพ้จากการสัมผัสนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการรักษานะคะอาการภูมิแพ้เหล่านี้นะคะก็จะต้องหาให้เจอค่ะว่าเขาแพ้อะไรนะคะเช่นสังเกตดูนะคะถ้าเกิดว่าสุนัขบางตัวเนี่ยแพ้นมนะคะการงดนมเนี่ยก็อาจจะทำให้อาการแพ้หายไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะก็แนะนำนะคะให้พาไปพบสัตวแพทย์ค่ะท่านจะมีวิธีเช็คนะคะในการเช็คดูว่าสุนัขเนี่ยแพ้สารอะไรนะคะก็จะได้จัดการได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือมาจากการติดเชื้อนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อยีสต์นะคะพวกนี้ค่ะมักจะเป็นเชื้อฉวยโอกาสนะคะที่มักจะติดเชื้อเสริมขึ้นไปนะคะตอนที่สุนัขเกิดการที่ร่างกายอ่อนแอค่ะเชื้อยีสต์นะคะวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะก็คือเขาจะชอบขึ้นบริเวณที่เป็นบริเวณอับชื้นในสุนัขนะคะไม่ว่าจะเป็นใต้คางรักแร้นะคะหรือว่าจะเป็นบริเวณใบหูบริเวณอุ้งเท้าซึ่งบริเวณพวกนี้เป็นบริเวณที่อับชื้นนะคะเชื้อยีสต์ก็จะชอบมากๆเลยล่ะค่ะวิธีการสังเกตนะคะก็คือผิวจะมีลักษณะเยิ้มๆนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากๆเลยล่ะค่ะส่วนพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะก็มักจะเป็นเชื้อฉวยโอกาสนะคะที่เสริมเข้ามาค่ะก็สามารถรักษาได้นะคะโดยการกินยาปฏิชีวนะอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะเห็นว่าสุนัขมีอาการคันนะคะแล้วก็มีการคันอย่างผิดปกตินะคะเกาเป็นผื่นแดงนะคะและเรารีบพาไปพบสัตวแพทย์เร็วเท่าไหร่อะค่ะการรักษายิ่งได้ผลดีเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้โรคผิวหนังเนี่ยมันลุกลามไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีแต่เป็นมากขึ้นมากขึ้นนะคะการที่สุนัขเกาเนี่ยนะคะมันจะเป็นการทำลายเซลล์ผิวหนังนะคะยิ่งถ้าเกิดเกาจนเป็นแผลลึกนะคะทำลายเซลล์ขนนะคะก็มีโอกาสที่สุนัขอาจจะขนไม่ขึ้นอีกเลยก็ได้นะคะดังนั้นการพาไปพบสัตวแพทย์ให้เร็วเพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะก็ถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องเตือนกันไว้เลยนะคะก็คืออย่าเอาอะไรแปลกๆมาทาที่ผิวหนังสุนัขนะคะหมอเจอมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกำมะถันนะคะหรือว่าเอาน้ำมันเครื่องนะคะมาทาที่ผิวหนังสุนัขนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะยิ่งทำให้ค่ะมันลุกลามทำให้แผลจากเดิมที่เป็นแค่น้อยๆเนี่ยลามไปทั่วตัวเลยนะคะเพราะว่าการรักษาแบบไม่ตรงจุดไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงอะค่ะมันก็ไม่สามารถทำให้โรคผิวหนังหายขาดได้นะคะดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือพาสุนัขไปตรวจนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรสำหรับวันนี้นะคะหมอนำสาระดีๆมาฝากเท่านี้นะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ